เลยหนึ่งคลิปครับ เอฟ ซี อันนี้แก่งสะเลยแก่งสามขึ้นมานะฮะ เลาะตามขึ้นแก่งขึ้นมาครับผมไปดูบรรยากาศความสวยงามฮะ ของแก่งจากหนองไม้นาขึ้นมาตามลำน้ำเข็กก็ล่องมาแก่งสาม ก็ จะสุดแก่งครับวันนี้ เก้ากิโลเศษถึงสิบฮะจุดนี้นะเราก็จะอาบน้ำท่าก่อนนะ เอฟ ซี ไปดูบรรยากาศครับ สวยสวยมากสวยจริงๆติดต่อได้นะครับคุณสมัยจิตน้อมกลุ่มชนคนรักป่าบ้านหนองไม้นาครับผม เชิญนะเดินป่าศึกษาธรรมชาติผีเสื้อกันเยอะนะซีนี่ฮะ คลิปที่สวยครับผม มาที่ก็เก็บทุกรายละเอียดฮะ เพราะว่านานมาทีมันไกลครับผมมายาก ต้องบุกป่าฝ่าดงมาฮะ ครับใจไม่รักก็ มาไม่ได้หรอกครับ ผีเสื้อก็เยอะนะพี่ ผีเสื้อก็เยอะที่ฮะ พวกผีเสื้อ เป็นพวกผีเสื้อแผนที่ครับผม ดูบรรยากาศของแก่งสามครับผม เหนือแก่งสามมาติดต่อให้ทรายครับ บรรยากาศที่สวย ธรรมชาติน่ารักน่าสวยสวยๆครับผม มาพักผ่อนหย่อนใจได้ ติดต่อกลุ่มชนรักป่าครับถ้าจะมาเขตนี้ ผีเสื้อก็เยอะฮะ วันนี้นั่งพักผ่อนครับผมส่วนมีส่วนอะไรก็จะกลับ อ๋อนู่นอะไรครับนะเขียวสวยจัง สีอะไรครับนะเขียว มันเป็นพวกไลเคน สุดยอดเลย เอฟ ซี สวยมากๆครับผม เชิญครับที่บ้านหนองไม้นา สวยจริงๆลำน้ำเข็กต้นน้ำครับผม สุดยอดบ้านหนองไม้นาครับ ไลเคนนะ เอฟ ซี ไลเคนสีสวยครับผม สดนะ สดสวยมาก ไลเคนอ่อนฮะไลเคนอ่อน หาดูยากครับผม ไลเคนหรือว่าตะไคร่น้ำนั่นแหละครับ ตะไคร่หินเกาะอยู่กับหินกับน้ำนะฮะ พื้นพื้นเขียวเหมือนกำมะหยี่นะสิ ดูฮะสวยเหมือนกำมะหยี่เลยไหมเหมือนพรมครับเหมือนพรม โอ้โหสุดยอดฮะบ้านของนาเรามี อะไรแจ่มๆอีกเยอะแยะครับผม สวยครับโอ้โหสวยจริงๆฮะอ่อนจะมันจะอ่อนครับผมไลเคนเป็นไคร่น้ำอ่อนมากเหมือนสีกำมะหยี่ฮะ สวยครับผมหาดูยาก อากาศชื้นจะขึ้น สุดยอด เอฟ ซี ยอดเลยครับเชิญนะครับผมบ้านหนองไม้นาครับ มาเร็วเลยครับสุดยอดสวยจริงๆครับผม สวย ยิ่งบนยิ่งสวยครับผมข้างบนข้างในมีสวยอีกเยอะครับ ที่สวยกว่านี้อีกเยอะแยะ เชิญครับ สายน้ำ ตอนเช้าก็เจอสายหมอก ประกอบแสงเดือนกลางคืนครับผม น้องแม่นาป่าสวยล้อมด้วยภูเขา ลำน้ำเขเข้า ไหลผ่านเมื่อยามราตรี สายน้ำใส ไหลเย็นเห็นตลอดปี เพิ่มทวี ไหลแรงเมื่อฝนตกมา ทั้งเกาะแก่งโขดเขินเนินสไลด์ มีทั่วไป ให้เห็นเป็นภูผา ทั้งพืชพันธุ์สัตว์ป่าและปูปลา แปลกจริงนะ คือหอยที่ก้นหาย ฟังให้จบมาฟังที่หนองมะนาวครับผม สวยมากเลยครับ สวยจริงๆฮะ แม่ผักกูดน่ากินนะฟีน แล้วอ่อนเลยครับนี่ สวยฮะสวยแกงยำผักกูดก็อร่อย ยอด ผักธรรมชาติไร้สารครับ นะฮะ เที่ยวได้ที่บ้านหนองแม่นาครับผม บ้านหนองแม่นามีหลากหลายครับผม หลากหลายรสชาติหลากหลายอารมณ์ฮะ สวยงามนี่ฮะผักกูดกำลังแตก ยอดอ่อนๆ ครับนี่ก็เป็นทีมงาน YouTube แล้วฮะ พักผ่อนอาบน้ำครับผม เราจะเดินทางกลับต่อ ไปเรื่อยๆดูลุงหวด Channel ไม่ต้องเครียดฮะ ไปเรื่อยๆครับผมมีคลิป สนุกเฮฮาบู๊ ตื่นเต้น มีก็หลายรสชาติครับผม เสื้อก็เยอะฮะเสื้อแผนที่ หมู่มวลพืชไม้ สัตว์ป่ามากมายหลายพัน ทุ่งหญ้าสวนาสำคัญขอเชิญมากัน บ้านน้องแม่ นา ดุจสวรรค์ ได้มาเที่ยวน้องแม่นา สมคำเขาว่าน้องแม่นานี่ช่างสุดสวย เกาะแก่งโคตรเขินเพลิดเพลินเมื่อเดินชมไพร ฝูงปลาสัตว์เล็กน้อยใหญ่แหวกว่ายกันไป มาฟังที่หนองมะนาว เอฟ ซี ตอนจบยังไม่จบครับผม จบแต่ไม่ร้องให้จบครับ แต่งเองครับผม จากลุงหวด ชาแนล ฮะ